สวัสดีครับพี่น้องครับ อาจารย์เก่งมาแล้วมาเอาแนวมันไปหว่านมาเอาแนวขี้คร้านไว้แต่นอนตื่นสวยคือเก่านี่แหละครับพี่น้องครับ อัปเดตหน้าตามื้อนี้เป็นไดหล่อขึ้นกว่าเก่าบ่พี่น้องอู้เหลียเฮ้ยผู้หายจังได๋กับผู้หายจังซั่นแหละผู้ข้าอาจารย์เก่งก็เลยครับพี่น้องครับมื้อนี้นั่งเล่นไปนั่งเล่นมานึกถึงความหลังความเก่าพี่น้องนะฮะสมัยเคยเรียนหนังสืออยู่ทางพุ่นละทางประถมพุ่นละทางอันหนองหินอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแต่สมัยก่อนนี่เนาะพี่น้องเนาะผู้ข้าสิขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับอีพ่อแต่อีพ่อก็เป็นครูสอนอยู่โรงเรียนหนองหินวิทยาคารนั่นแหละครับพี่น้องครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะฮะพอเลิกพักเที่ยงแล้วแล้วก็ไปกินข้าวอยู่ในใต้ถุนอาคารครับพี่น้องครับกินข้าวแล้วแล้วการละเล่นสมัยก่อนครับพี่น้องครับผู้ขาเต้นหนังยางพี่น้องกิ่งก่องแก้วมากะแล้วกี่สวนวุ้นแล้ว เลขภาษาไทยสปชการงานแม่นบ่พี่น้องเคยเล่นหนังยางบ่ผู้ขาเสี้ยนหนังยางนะจะบอกให้นะอุ้ยกลายเป็นกระเทยตั้งแต่น้อยอู้บ่แม่น <laughs> เล่นหนังยางกับหมู่ผู้หญิงพอเล่นหนังยางกับหมู่ผู้หญิงแล้วก็ไปดีดลูกแก้วครับพี่น้องครับบัวแต่สมัยก่อนเนาะนะฮะซุมบ่คือซุมื้อนี้เด้ซุมื้อนี้มือถืออย่างเดียวโอ้ยเด็กสมัยก่อนเล่นลูกแก้วแน่เป่ากบแน่จังซี่ครับพี่น้องครับโอ้ยหนังยางข่อยเต็มแขนเลยสมัยน้อยๆครับพี่น้องครับเป่ากบนี่เซียนมันสิมีเส้นอันนึงครับพี่น้องครับเขาเรียกว่าเส้นอีตีอีตีนี่สิเป็นเส้นบางๆครับพี่น้องครับสิเป็นเส้นบางๆหั่นมันหนาก็เอามีดมาปาดให้มันบางๆนะนะอีตีอีตีนี่สิกบดีๆครับพี่น้องกบกบดีๆนะครับสิคาบสิคาบเส้นยางเส้นอื่นดีๆนะอีตีครับพี่น้องครับพอตกแรงมากครับพี่น้องเตะบอลรุ่นนี้ไม่ธรรมดานะจะบอกให้นะศูนย์หน้าเก่านะนี่จะบอกให้นะโอ้ยม่วนกรุบเตะบอลอยู่ล้านมั่นครับพี่น้องครับโอ้ยม่วนกรุบเลยเวลาทางน้องกรุงศรีกาฬสินธุ์เวลาครับพี่น้องครับสิบอกให้คอยนี่นะโอ้ยโรนัลโดกับโรนัลโดโลดวุ้นเลี้ยวโอ้ยศูนย์หน้าเก่าม่วนกรุบสมัยก่อนครับสมัยเรียนประถมอยู่โรงเรียนชุมชนหนองหินวิทยาคารครับพี่น้องครับโอ้ยทั้งตียางเป่าเอ่อทั้งไอ้เต้นยางนะฮะเป่ากบดีดลูกแก้วแล้วก็เตะบอลนะครับพี่น้องเคยเรียนอันนั้นบ่พี่น้องโยนเหรียญโยนเหรียญนะสมัยก่อนน่ะนะเขาสิไปขุดหลุมไว้เนาะขุดหลุมไว้ขุดหลุมไว้ก็ตีเส้นนะครับตีเส้นปุ๊บแล้วก็โยนเหรียญเหรียญผู้ใดลงหลุมผู้นั้นละได้เงินพี่น้องโอ้ย ม่วนคักสมัยก่อนนี่ เฮ้ย อยากย้อนเวลาไปเด้ วุ้นแล้ว อยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนั่นนะ วุ้นแล้ว <laughs> สมัยก่อนนะพี่น้องเนาะ เทคโนโลยีมันก็บ่ได้ทันสมัยคือซุมื้อนี้ การละเล่นก็บ่ได้มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย เล่นแบบธรรมชาตินะครับ เล่นกีฬาเตะบงเตะบอลแหน่จั่งซี้แหละครับ ตามธรรมชาติครับพี่น้องครับ ก็ธรรมดาละ ยุคสมัยมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาครับพี่น้องครับ ที่สำคัญใจคนอย่าเปลี่ยนแปลงนำเด้อพี่น้องเด้อ วุ้นเลี้ย บ๊ายบาย